สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะครับประจำวันจันทร์ที่สี่ธันวาคมหกหกนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่สี่นะครับเรามาสรุปผลของ วันที่ หนึ่งกันก่อนนะครับที่ผมได้ให้แนวทางไว้นะครับ ลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับผมให้เด่นไปที่แปดและก็เก้านะครับสูตรฟันไปที่เก้านะครับ ผลนะครับสี่ เก้า เก้า สอง สี่นะครับก็เข้ามาที่เก้าหลักสิบบนแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับ สำหรับเจาะสองตัวสามตัวนะครับก็ถือว่าพลาดไปนะครับยังไงก็ขออภัยเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับมาแค่วิ่งรูดบนนะครับ สำหรับชุดสามตัวนะครับก็พลาดไปแค่ หลักเดียวนะครับก็น่าเสียดายนะครับ สำหรับชุดสามตัวนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับก็พลาดเช่นเดียวกันนะครับก็ในส่วนของสูตรหลักนะครับก็ถือว่า เข้าแค่วิ่งรูดเก้าบนนะครับ ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับผมให้เด่นไปที่หนึ่งและก็เก้านะครับสูตรฟันไปที่หนึ่งนะครับผลนะครับสี่ เก้า เก้า สอง สี่นะครับ ก็เข้ามาที่เก้าหลักสิบบนนะครับแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับมาตัวชนกับ ลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับชนกันที่เก้านะครับ และก็เข้าคู่ เข้าคู่สองตัวนะครับเก้า เก้านะครับคู่จับวินนะครับ เข้าเป็นชุดรองนะครับ ชุดที่ผมเน้นไว้ให้แปด หนึ่ง เก้า หนึ่งไม่มานะครับมาเป็นคู่เก้า เก้าบนนะครับ ก็ในส่วนของแนวทางของสูตรใหม่นะครับ ก็เข้าวิ่งรูดเก้าบนนะครับแล้วก็เข้าเจาะชุดคู่จับวินชุดรองนะครับ เข้าเป็นชุดสองตัวบนนะครับเก้า เก้านะครับก็ถือว่าแนวทางนะครับ ก็เดินต่อเนื่องนะครับกันมาหลายงวดแล้วนะครับสำหรับแนวทางของลาวพัฒนานะครับน่าจะ หกเจ็ด งวดติดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับในแนวทางของวันที่สี่นะครับวันจันทร์ที่สี่กันต่อนะครับสำหรับแนวทางของลาวพัฒนานะครับ เรามาเริ่มกันที่เด่นสองตัวนะครับเด่นสองตัวนะครับผมคำนวณไปที่สองและก็สามนะครับสูตรฟันไปที่สองนะครับ ชุดคู่สองตัวนะครับสี่ชุดเน้นนะครับก็จะมีสอง สี่ สอง แปดนะครับและก็สาม สี่ สาม แปดนะครับชุดสามตัวนะครับสูตรฟันไปที่เจ็ด สอง สี่นะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับคำนวณไปที่เจ็ด ศูนย์ สามนะครับ สำหรับเด่นสองตัวนะครับสองและก็สามนะครับ มาชนกับเด่นสามตัวนะครับมาชนกันที่สามนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในกรณีที่ตัวชนนะครับไม่ชนตัวเน้นตัวฟันนะครับ ให้เพื่อนๆระวังไว้ทั้งสองและก็สามนะครับมีโอกาสมาได้ทั้งคู่นะครับ ถ้าให้ผมเลือกนะครับส่วนตัวนะครับถ้าให้เลือกนะครับผมเลือกไปที่สองนะครับ ตามสูตรฟันนะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อน ถ้า ให้วิเคราะห์นะครับในสูตรย่อยที่ผมมีนะครับ สูตรจะชี้ไปที่สองมากกว่าสามเล็กน้อยนะครับแต่ก็ต้องย้ำเช่นเดิมนะครับว่า มีโอกาสมาได้ทั้งสองตัวนะครับยังไงให้ระวังไว้ทั้งสองและก็สามไว้ก่อนนะครับ ก็สำหรับเด่นสองตัวนะครับผมให้เน้นวิ่งรูดสองนะครับรองไปที่สามนะครับ สำหรับชุดสองตัวนะครับให้เน้นไปที่สอง สี่ สาม สี่นะครับสองชุดนี้นะครับให้เน้นไว้ก่อนนะครับแล้วก็รองไปที่สอง แปด สาม แปดนะครับ ก็ต้องย้ำเช่นเดิมนะครับว่าสี่ชุดหลักให้นำไปใช้ทั้งสี่ชุดเช่นเดิมนะครับ สำหรับชุดสามตัวนะครับให้เน้นไปที่เจ็ด สอง สี่นะครับชุดนี้นะครับในสูตรย่อยนะครับชนกันหลายสูตรนะครับ มีชนกันทุกตัวนะครับในหลายสูตรนะครับทั้งเจ็ดทั้งสองและก็สี่นะครับ สำหรับชุดรองนะครับให้เพื่อนๆรองชุดหก สอง สี่ไว้ด้วยนะครับสำหรับชุดสามตัวนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับ ให้ผมให้เน้นนะครับไปที่สามนะครับตัวชนนะครับ แล้วก็ให้รองไปที่เจ็ดนะครับ และก็รองไปที่ศูนย์ตามลำดับนะครับสำหรับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับก็หวังว่าแนวทางของลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับจะเดินต่อนะครับก็ต้องย้ำนะครับว่าให้นำไปใช้เป็นวิ่งรูดสิบเก้าประตูก่อนนะครับแล้วก็มาเจาะสองตัวสามตัวตามที่ผมวิเคราะห์ไว้ให้นะครับ เรามาต่อที่ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับผมให้เด่นไปที่ห้าและก็สองนะครับสูตรฟันไปที่ห้านะครับ สำหรับคู่สามตัวสองตัวนะครับก็เช่นเดิมนะครับ ก็นำมาจับ วินกันนะครับทั้งสองสูตรนะครับสูตรหลักจะมีสองกับสามนะครับแล้วก็สูตรใหม่นะครับจะมีห้ากับสองนะครับ ก็จะได้ที่สอง สาม ห้า สอง สาม สอง สอง ห้า สองนะครับสำหรับชุดสามตัวนะครับ ชุดสองตัวนะครับสอง ห้า สอง สอง สาม ห้าและก็สาม สองนะครับ เด่น ชุดเน้นนะครับของชุดคู่จับวินนะครับให้เน้นไปที่สอง สาม ห้า แล้วก็สอง ห้า สาม ห้านะครับให้ไว้สามชุดเช่นเดิมนะครับ สำหรับห้าและก็สองนะครับส่วนตัวผมชอบไปที่สองนะครับ เพราะว่าสองถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับจะชนกับเด่นสองตัวสูตรหลักนะครับชนกันที่สองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของสองนะครับ ของสูตรใหม่นะครับผมถึงให้เน้นไปที่วิ่งรูดสองนะครับ ก็ให้เน้นไปที่วิ่งรูดสองรองห้านะครับก็ต้องย้ำเช่นเดิมว่ามีโอกาสมาได้ทั้งคู่เช่นเดิมนะครับเพราะว่าห้าในสูตรย่อยนะครับก็มีติดอยู่เช่นเดียวกันนะครับก็เช่นเดิม ให้เพื่อนๆนะครับนำไปใช้เป็นชุดคู่สามตัวได้นะครับก็ตามชุดเน้นของชุดคู่จับวินได้เลยนะครับสอง สาม ห้าแล้วก็สอง ห้า สาม ห้านะครับ ก็หวังว่านะครับแนวทางทั้งสองสูตรนะครับจะเดินต่อนะครับก็ยังเชื่อมั่นในแนวทางเช่นเดิมนะครับ ก็ต้องให้คำเตือนเช่นเดิมนะครับถึงแม้แนวทางจะเดินต่อเนื่องกันหลายงวดติดนะครับก็ ต้องให้คำเตือนกันเช่นเดิมนะครับว่าเป็นเพียงการวิเคราะห์แนวทางความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับต้องย้ำว่าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ เพื่อนๆสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ก่อนนำไปใช้ทุกครั้งด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ